อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่ะมาถึงแล้วครับท่อมาถึงแล้วจากร้านเสี่ยออสโอ้โทรสั่งตั้งนานนะครับก็กว่าจะมาเอ้าเป็นยังไงมาจากไหนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันกัน เอฟ ซี ไปกันเลยไป อ่านะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับท่อมาถึงแล้วโอ้โหใช้เวลาสิบนาทีแมวผมว่าสิบนาทีสิบนาทีสิฮอดผมว่าโอ้ล่อไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะอ่ะนี่ครับก็มาถึงแล้วนะครับเนาะท่อโอ้โหเต็มคันรถเลยครับ เอฟ ซี อ่ะนี่ครับมาถึงแล้วครับนี่ก็คือท่อเนาะมาจากไหนครับท่อนี้มาจากไหนเนาะครับเนาะโอ้โห มาจากร้านเพื่อนออสนะครับเนาะเหรียญทองโฮมพัดนะครับเนาะจากบ้านหนองแวงครับมาถึงแล้วนะครับเนาะอ่านะครับเอาเป็นอย่างไรก็ ฝากร้านเหรียญทองโฮมพัดนะครับเนาะศูนย์ แปด แปด ห้า หก สอง สอง สี่ สอง หนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลุงป้านาอาเนาะนะสำหรับที่จะสั่งวัสดุก่อสร้างนะครับเนาะร้านเหรียญทองโฮมพัดนะครับเนาะท่อก็มาถึงแล้วนะครับเนาะโอ้โห นะครับเนาะเต็มคันรถเลยครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะคุณป้าสุดใจจากจังหวัดภูเก็ตนะครับเนาะที่ให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะมาจัดการบริหารจัดการให้ทุกอย่างนะครับเนาะอ่าไม่ว่าจะซื้อที่ดินนะครับเนาะถมที่นะครับเนาะหรือเชื่อมต่อถนนเนาะเสี่ยบอยหมูสดเป็นได้ทุกอย่างเนาะ <laughs> อ่ะนี่ครับก็มาถึงแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็คนงานมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะอ่า นี่ครับหนึ่งสองสามสี่นะครับเนาะแมคโครหนึ่งนะครับเนาะ อ่านี่ครับอือหือนี่ครับเอา มาครบแล้วนะครับเนาะอันนั้นก็อีกสองครับกำลังออกมาจากออกมาจากป่าเนาะอ่าไม่รู้มาจากไหนเลยนี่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  นี่กำลังเดินสำรวจเนาะอ่านี่ครับคนงานมีทั้งหมดห้าหกคนนะครับในวันนี้กำลังออกมาจากป่าเนาะอ่ากำลังโผล่ออกมาแล้วครับเนาะนี่นี่ครับกำลังประชุมกันอยู่เนาะว่าจะเอาลงยังไงยังไงเราก็ต้องใช้เหล็กตัวนี้นะครับนะนี่เราจะใช้เหล็กตัวนี้เพื่อจะเอาไปเกาะอยู่กับ นี่นะครับมือแมคโครเนาะแล้วก็จะใส่ท่อยกท่อลงไปก็ใช้ตัวนี้เนาะอ่านี่ครับเอา นะครับกำลังคุยกันอยู่ปรึกษาหารือกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะว่าจะเอายังไง อ่ะนี่มาแล้ว อ่ะนี่ครับ อ่ะวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะ นี่ เอฟ ซี จากจังหวัดภูเก็ตนะครับเนาะโอ้ เอาที่ดินตรงนี้เนาะครับจะสร้างบ้านเนาะไม่แน่ละอาถมเสร็จแล้วอาจจะขายก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวช่องเสี่ยบอยหมดจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าเกิด เอฟ ซี บอกโอ้ซื้อไปแล้วโอ้ เสี่ยบอยป้าอยากขายว่ะป้าจะไปเอาที่ใหม่ได้ไหมหรือยังไงอ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากขายเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะอ่าวันนี้ก็กำลังเตรียมนะครับเอารถแมคโครลงแล้วนะครับเนาะอ่ารถท่อกำลัง มาเรื่อยๆนะครับนะอ่านี่ครับถ้าเกิด เอฟ ซี ถมแล้วอยากขายก็โทรบอกผมเด้อเดี๋ยวผมจะมารีวิวขายให้อ่านี่ครับ อ่ากำลังขุดเนาะเตรียมท่อที่จะลงครับนี่ นี นะครับอ่ะเดี๋ยวลงได้ไหมนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ เอฟ ซี ดูเลยที่ดินตรงนี้นะครับเนาะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านโคกก่องเนาะโคกก่องกุศคามนี่แหละอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับเขตพื้นที่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเทศบาลเนาะอ่าเทศบาลพูดอินแปลงนะครับเนาะของที่ผมอยู่เนี่ยก็คือกุดเรือคำเนาะอ่านะครับเอารถท่อมาแล้วครับเอาขับเคลื่อนมาเรื่อยๆท่อนี้ก็มาจากร้านเพื่อนออดเนาะเหรียญทองโฮมพัดทางบ้านหนองแวงหนองแวงใต้เนาะมาไกลนะครับบอกว่าสิบนาทีสิบนาทีเดี๋ยวท่อจะถึงเนาะสิบนาทีแมวนะครับ <laughs> เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ เอฟ ซี เออเอาไม่เป็นไรยังไงก็มาถึงแล้ววันนี้ก็จะเชื่อมต่อถนนนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะเอารถ รถดำเข้าเนาะอ่าเพื่อจะไปถมที่อยู่ข้างในหมดใช้เวลาอยู่ สองสาม วันนู่นแหละอืมเพราะว่ามันเกือบสองร้อยรถเนาะถมที่อยู่ตรงนี้เข้าไปข้างใน เพราะว่ามันลึกข้างหลังมันจะลุกลึกลงหน่อยนิดนึงข้างหน้ามันจะสูงข้างหลังมันจะลึกมันจะใช้ อยู่ประมาณเกือบสองร้อยรถได้อ่ะเดี๋ยวถมไปเรื่อยๆอืมขนาดค่าถมนี่ก็หมดไปเกือบแสนแล้วนะครับ เป็นแสน <laughs> ค่าถมนี่หมดไปเป็นแสนกว่าบาทแล้วล่ะอ่ะ อ่าเดี๋ยวกันผมก็เดี๋ยวดูถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ดูท่อนี่ก็โอ้สิบสี่ท่อนเนาะอ่าสิบสี่ท่อนที่ช่องเสี่ยบอยหมูสดโทรไปสั่งเมื่อเช้านี้อืมสิบสี่ท่อนทั้งหมดสิบสี่ท่อน อ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยวรอดูนี่ไหมกำลังจะใช้ ขอ ตะขอใส่กับไอ้มือแมคโครเนาะเพื่อจะเอาสอดใส่กับท่อแล้วก็ยกลง อ่านะครับเอาช่างผู้ชำนาญการเนาะอ่าแสดงว่าเพื่อนก็ ประสบการณ์โชคโชนแล้วแหละในการยกท่ออ่าเชื่อมต่อท่อเนี่ยอ่าเพื่อนเคยทำมาแล้วว่าเป็นอาชีพของเพื่อนอยู่แล้วเนาะอ่า นะครับโอ้โห อยากจะเชื่อนะครับเนาะสิบสี่ท่อนเนาะอ่าสิบสี่ท่อนี่แหละอ่า ท่อกำลังจะยกลงเนาะอ๋อจะใช้เวลาใช้การเกาะอย่างนี้เนาะอ๋อ จะเอาเข้าเกาะอย่างนี้ นี่เกาะแล้วก็จะยก อืม อ้าวเบิ่งเอาเด้อเสี่ยออดเด้อลูกน้องเจ้าเฮ็ดงานอยู่เด้อนี่เด้อ เออเอาถ้าเสี่ยออดได้ดูคลิปนี้ก็ดูเด้อนี่ล่ะเพิ่มค่าแรงให้ลูกน้องเนี่ยเด้อนี่เด้อเออเพิ่นบ่ได้มาจอดแล้วก็ยกซื้อๆเด้อเพิ่นเพิ่นซอยยกพร้อมพุ่นน่ะโอ้อ่ะครับท่อที่หนึ่งกำลังยกขึ้นนะครับเนาะอ่า อ่ะลงไปเรื่อยๆ อ่าระวังสายไฟเด้อระวังสายไฟอ่ายกลงไปเลยท่อแรกเราก็ลงไปแล้วครับเออ หนึ่งท่อนก็ลงไปแล้ว เออ อ่ะไปแล้วครับ เออ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูดูใกล้ๆเนาะ นี่ กำลังทำการวางท่อเนาะอ่ากำลังเริ่มทำการวางท่อหนึ่งสองสามสี่ เป็นสิบสี่ท่อนครับจุดนี้เนาะอ่าครับอันนี้ก็คือช่างผู้ชำนาญการเนาะอ่าในการ ติดตั้งเนาะกับระบบท่อเนาะอ่าหรือว่าเป็นท่อ คอนกรีตเพื่อจะเอาเชื่อมต่อเนาะอ่านะครับอ่ายกต่อกันกับ ที่ดินอีกตัวหนึ่งเนาะอ่าครับ โอเค อ่านะครับท่อนที่สองกำลังจะลงไปนะครับเนาะนี่ท่อนแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่ ท่อนแรกก็เสร็จแล้วเหลือท่อนที่สองนะครับเนาะกำลังยกไปนะครับเนาะอ่าเพื่อเราจะต่อไปอีกท่อนที่สองเนาะอ่านะครับรถก็จะใช้ตัวนั้นแหละอ่าสอดเข้าไปเนาะอ่านะครับอ่าเดี๋ยวก็รอรอดูครับกำลังเสียบเข้าไปละอ่า สุบเข้าไปแล้วครับเนาะอ่าแล้วก็จะยกลงมาอีกครับนี่ อ่าระวังนะครับเนาะระวังอ่ายกไปแล้ว โอ้โห นะครับท่อนที่สองกำลังลงไปแล้วครับเนาะนี่ท่อนที่สองกำลังยกลงไปแล้ว นี่ นี่นี่นี่ กำลังยกลงไปแล้ว โอ้โห อ่ะไปเรื่อยๆนะครับแล้วจนกว่าจะครบสิบสี่ท่อเนาะอ่าสิบสี่ท่อเลยครับ เอฟ ซี ฝังอยู่ตรงนี้คือสิบสี่ท่ออ่านะครับก็เป็นยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเด้อนะครับจากจังหวัดภูเก็ตเนาะครับเนาะคุณป้าสุดใจเนาะครับเนาะอ่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้เนาะครับเนาะที่มอบหมายให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะ ช่วยบริหารจัดการแม้กระทั่งการจัดซื้อเนาะครับเนาะการ ถมที่นะครับเนาะถมที่ฝังท่อด้วยนะครับเนาะอ่าก็มอบให้หมายให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดทั้งหมดเลยนะครับเนาะอ่านี่ครับอ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโอ้โหยังเหลืออีกเยอะนะครับทั้งสิบสี่ท่อเนาะ โอ้นี่ครับเพิ่งได้สองท่อเนาะอ่าก็จะยาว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 ไปจนสุดเลยครับจนสุดตรงนี้เนาะครับเนาะอ่าสิบสี่ท่อเนาะโอ้นะครับอ่ะ ยังไงมาจากไหนครับวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะอ่านี่ครับอันนี้ก็ร้านเหรียญทองโฮมพัดเนาะครับเนาะร้านท่อต้องฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลุงป้านะอาปู่ย่าตายายสุขุสุคนนะครับเนาะถ้าเบื่อนไก่เรือนเคียงก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับเนาะร้านเหรียญทองโฮมพัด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 มาแล้วร้านเหรียญทองโฮมพัดผม <laughs> ร้านเสี่ยออดเนาะหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตเด้อเอาเป็นอย่างไรมาจากไหนครับนี่แหละก็คือบรรยากาศเนาะครับเนาะอยู่ที่บ้านโคกก่องเนาะอ่าโคกก่องตำบลอินแปลงอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ